นิทานพื้นบ้านกะเหรี่ยง หมู่บ้านไล่โว่ ดวงไฟกับนายพราน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดงานในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาโครงการชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อดำเนินงานในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่อันเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทย ซึ่งมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ โดยพระราชทานพระบรมราโชบายในการพัฒนาว่า คนอยู่ร่วมกับป่า พัฒนาและอนุรักษ์อย่างสมดุล ทั้งนี้พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการ พระองค์ได้ทรงพระราชทานหนังสือนิทานเล่มนี้ เพื่อสะท้อนถึงประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน และความเชื่อของชุมชนชาวกะเหรี่ยง ที่สมควรอนุรักษ์ไว้ อันเป็นการทำงานด้านหนึ่งของโครงการในมิติการศึกษา และการอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมไว้ โดยน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็ก เยาวชน และผู้ที่สนใจในนิทานพื้นบ้านต่อไป นานมาแล้ว บนโลกมีครอบครัวดวงไฟที่ให้แสงสว่างมายังโลกมนุษย์อยู่ทั้งหมด7ดวง ทำให้บนโลกนั้นร้อนระอุ นายพรานจึงคิดหาทางดับความร้อนจากดวงไฟทั้ง7ดวง
เราคงต้องกำจัดดวงไฟซะแล้วล่ะ
นายพรานจึงหยิบสายธนูเพื่อยิงดวงไฟ ดวงไฟจึงดับลงทีละดวงละดวง ทำให้แสงสว่างและความร้อนบนโลกนั้นลดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็เหลือดวงไฟเพียง2ดวง ดวงไฟจึงพูดกับนายพรานว่า
นี่ท่านนายพราน ท่านจงไว้ชีวิตเราและลูกของเราด้วยเถิด
เจ้าทำให้โลกใบนี้นั้นร้อนระอุ น้ำแห้งเหือด ต้นไม้ไม่เจริญเติบโต บรรดาสัตว์ล้มตายกันหมด เพราะความร้อนของเจ้าและลูกๆของเจ้า เจ้าจะให้เราไว้ชีวิตเจ้าอีกเหรอ
ท่านไว้ชีวิตเราและลูกคนเล็กของเราด้วยเถิดนะ เราให้สัญญาว่าเราจะไม่ทำให้ท่านและมนุษย์ทุกคนเดือดร้อนอีก นะท่านนายพราน
แล้วเจ้าจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้ล่ะ ไหนเจ้าลองบอกให้ข้าฟังสิ
เราก็จะให้สารอาหารที่มีประโยชน์แก่ต้นไม้และพืชใบเขียวยังไงล่ะ แล้วเราก็จะมาเป็นเวลาให้เกิดฤดูกาลต่างๆบนโลกนี้เราให้สัญญานะ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ
หากเรามาปรากฏก็ให้เกิดเป็นเวลากลางวันให้ท่านทำงาน ส่วนลูกของเราก็จะออกมาในช่วงเวลากลางคืนให้แสงสว่างเพียงเล็กน้อยจากเราท่านก็จะได้นอน
ก็ดีเหมือนกันนะ หากเรายิงดับหมด บนโลกก็คงจะมืดมิดมองไม่เห็นอะไร และต่อไปนี้เราก็จะได้รู้เวลาจากเจ้า หากเจ้ามา นั่นหมายความว่าเป็นเวลากลางวัน นั่นเป็นเวลาทำงาน หากเจ้ากลับไป ก็เป็นเวลากลางคืน เราก็จะได้นอน เราตกลง ถ้าเช่นนั้น เราขอตั้งชื่อดวงไฟดวงใหญ่ว่าดวงอาทิตย์ ส่วนลูกของเจ้าเราจะให้ชื่อว่าดวงจันทร์ดีไหมล่ะ
ขอบคุณท่านมากที่ไว้ชีวิตเราและลูก ต่อไปเราจะสร้างประโยชน์และทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลังเลยล่ะ
นายพรานเก็บธนูไม่ยิงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ จึงทำให้มีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อยู่จนถึงทุกวันนี้